การตีความและความสำคัญ สัญลักษณ์แห่งภูมิปัญญาชาติ พระโคไม่ใช่แค่วัววิเศษ แต่เป็นสัญลักษณ์ของภูมิปัญญา ความรู้ และคลังสมองของชาติที่ถูกบรรจุไว้ในตัวตน การสูญเสียพระโคจึงหมายถึงการสูญเสียรากฐานทางวัฒนธรรม และองค์ความรู้ที่สำคัญที่สุด คำอธิบายความเสื่อมในประวัติศาสตร์ นิทานเรื่องนี้เป็นเครื่องมือที่ชาวกัมพูชา ใช้อธิบายความเจ็บปวดจากการเสียกรุงละแวก และความเสื่อมอำนาจของตนในอดีต โดยชี้ไปที่ปัจจัยภายนอก อุบายของสยาม และปัจจัยภายใน ความโลภของคนในชาติ สร้างอัตลักษณ์ชาตินิยม นิทานเรื่องนี้ถูกใช้ปลุกเร้าความรู้สึกชาตินิยม โดยสร้างภาพคู่แข่งหรือศัตรู คือสยาม และย้ำเตือนถึงอดีตอันรุ่งเรืองที่ต้องทวงคืนกลับมา ความหวังเพื่ออนาคต ตอนจบของเรื่องที่ว่าพระโคจะกลับมา เป็นการสร้างความหวังและแรงบันดาลใจให้คนในชาติว่า พวกเขาสามารถฟื้นฟูความยิ่งใหญ่กลับคืนมาได้